เล่นก็เล่นตอนนี้ทุกคนเก็บสมุดกะเราจะมาเรียนกันดังนั้นเมื่อเรียนก็ต้องไม่เล่นและไม่คุยนะคะวันนี้เรื่องอะไรเอ่ยดูสไลด์ค่ะ
การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ
ยังคงอยู่เรื่องเดิมอยู่การคูณทศนิยมกับจำนวนนับเมื่อวานที่เรียนไปมีกี่วิธี
สองวิธี
สองวิธีหนึ่ง
การบวกซ้ำๆกัน
การบวกทศนิยมแบบซ้ำๆกันวิธีที่สองค่ะ
การคูณ
อะไรเอ่ยรู้แต่พูดไม่ถูก อะไรคะใ
ความสัมพันธ์
ช้ความสัมพันธ์ระหว่าง
ทศนิยมกับเศษส่วน
ถูกต้องอาจใช้ได้ยังจำได้ปรบมือให้ตนเองค่ะ ตอบวิธีถูกที่นี้ทำถูกหรือเปล่าลองมาดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ใครที่ได้2ได้3ได้4ได้5ลองมารื้อฟื้นใหม่คุณครูทวนให้ใหม่นะคะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนใช้วิธีที่1คือการบวกแบบซ้ำๆกัน3คูณได้ 1.24 หมายความว่า
1.24 บวก 1 3 ครั้ง
1.24 บวกกัน3ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 1.24 บวก 1.24 ได้เท่ากับ 2.48 แล้วเอา 2.48 มาบวกกับ 1.24 ได้เท่ากับ
3 จุด
เก่งมากขนาดบวกในใจ 3.72 อ่ะปรบมือให้ผ่าน เห็นไหมนักเรียนคิดในใจเองเห็นไหมไปกดเครื่องคิดเลขช้าไหมช้าคิดในใจเร็วกว่านะคะอ่ะลองดูใหม่วิธีที่1นักเรียนเข้าใจทีนี้ไปวิธีที่2ค่ะวิธีที่2ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนอะไรคือทศนิยมลองบอกคุณสิคะที่โจทย์เนี้ยมองแล้วอะไรคือทศนิยม
0.645
0.645 นักเรียนต้องทำทศนิยมให้เป็น
เศษส่วน
แล้ว5ต้องทำไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะคะยกมาก่อนแล้วปรับเลย 0.645 เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ
645 ส่วน 1,000
แล้วก็คูณด้วย
5
ต่อไปทำอย่างไร
เอา 600เอาเศษ
เอาเศ ษคูณกับจำนวนนับส่วนคงเดิม645คูณ5ส่วน
คงเดิม 1,000
1,000 645คูณ5 5 5 25ทด2 5 4 20ทด2เป็น22ทด2 5 6 30ทดอีก2เอาละ ตอบสิคะจำนวนนี้ได้เท่ากับ ถูกแล้วค่ะตอบใหม่
3,225
ส่วน
1,000
คุณครูเยอะมาด้านหน้านิดหนึ่งสไลด์ไม่พอนะคะ ตอบเลยได้ไหมนักเรียน เพราะนักเรียนกำลังเรียนเรื่องการคูณทศนิยมอยู่ดังนั้นนักเรียนต้องตอบในรูปของทศนิยมมันเป็นเศษส่วนทำให้เป็นทศนิยมได้ไหม
ได้
ต้องทำให้เป็นกี่ตำแหน่ง
3 ตำแหน่ง
ทราบได้อย่างไรว่าเป็น3ตำแหน่ง
เพราะมีส่วนเป็น1,000
เพราะมีส่วนเป็น 1,000 เอาละค่ะตอบเลยค่ะ3ตำแหน่งตอบเท่ากับ
3.225
3.225 ผ่านค่ะปรบมือให้ตนเอง2วิธีนักเรียนได้วันนี้ไปวิธีให้มันดีกว่านี้อีกวิธีอะไรเอ่ย เวลานักเรียนเดินทางไปไหนก็ตามถ้านักเรียนต้องการสะดวกและรวดเร็วต้องไปแบบ ไปลัดดังนั้นการหาผลคูณทศนิยมเราก็มีวิธีลัดเหมือนกันลองดูนะคะลัดอย่างไรนะคะอีกหนึ่งวิธีหาผลคูณโดยใช้วิธีลัดลัดของคุณครูนี้ไม่ใช่นักเรียนไปลบตัวเลขออกหมดให้เหลือตัวจี๊ดเดียวนะลัดนะไม่ใช่ลัดอย่างไรอ่านนักเรียนลองดู3คูณด้วย 1.732 การคูณมีคุณสมบัติการสลับที่นะคะนักเรียนต้องพยายามนำมาใช้หมด3คูณ 1.732 อะไรคือตัวตั้ง อะไรคือตัวคูณ
1.732
วิธีลัดก็คือให้นักเรียนหาผลคูณโดยการหาผลคูณแบบจำนวนนับ การหาผลคูณแบบจำนวนนับคือการตั้งในแนวตั้ง ถูกไหมคะทีนี้นักเรียนบอกว่าเอ๊ะเราจะตั้งอย่างไรดี3คูณ 1.732เอาจุดออกไปเลยค่ะถ้าเป็นจำนวนนับต้องเอาจุดออกปรบมือให้ธนาชิดาถูกต้อง ธนาชิดาบอกครูขาจุดมันเกะกะเอาออกไปก่อนตกลงแต่เอาออกไปแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมไม่ใช่เอาออกไปแล้วก็ทิ้งหายไปเลยไม่ได้เพราะเราเรียนเรื่องทศนิยมอยู่แต่เราจะหาคำตอบแบบจำนวนนับเวลาคูณนำจุดออกเวลาตอบนับจุดรวม เอ๊ะนักเรียนบอกแล้วไม่เอาเข้าเหรอคำว่ารวมนั่นแหละคือเอาเข้าแต่คุณครูจะให้เบ็ดเสร็จเลยว่าไม่ว่านักเรียนจะไปเจอการคูณทศนิยมแบบไหนก็ตามตัวตั้งอาจจะเป็นทศนิยมตัวคูณอาจจะเป็นทศนิยมตัวตั้งอาจจะเป็นทศนิยมตัวคูณอาจจะเป็นจำนวนนับแล้วแต่จะแบบไหนก็ตามให้ท่องอยู่อันเดียวคือเวลาคูณนำจุดออกเวลาตอบนับจุดรวมลองพูดซิ นับจุดไม่ใช่เอาจุดผิดนะเอาใหม่เวลาคุณเอาจุดออก เวลาตอบนับจุดรวม นับจุดนะเอาละค่ะลองมาดูถ้านักเรียนบอกว่าเอาจุดออกถ้านักเรียนเอา 1.732 เอาจุดออกปั๊บมีค่าเท่าไหร่ลูก
1,732
1,732เอาละค่ะทีนี้นักเรียนก็ลองมาดู3คูณด้วย 1,732 เอ๊ะเอาอะไรเป็นตัวตั้งดีการคูณในแนวตั้ง
1,732
ต้องเอา 1,732 ถ้านักเรียนบอกเอา3ไปเป็นตัวตั้งได้ไหมได้ค่ะแต่นักเรียนก็จะมีตัวคูณทั้งหมด4ตัวถูกไหมมันยากแต่ถ้านักเรียนบอกว่าเอา 1,732 เป็นตัวตั้งเอา3เป็นตัวคูณเราก็คูณเพียงครั้งเดียวจบแต่คำตอบที่ออกมานิดเหมือนกันแต่ถามว่าทำทั้งสองแบบได้ไหมได้ถ้าใครเอา3เป็นตัวตั้งผิดปกติถ้าใครเอา 1,732 เป็นตัวตั้งถือว่านักเรียนปกติ เอ๊ะนักเรียนจะเป็นคนปกติหรือผิดปกติ ปกตินะคะถ้าปกติก็ต้องเอา 1,732 เป็นตัวตั้งเอาละค่ะตั้งแล้วก็คูณด้วย เลข3นี้จะต้องตั้งอยู่ตรงกับหลักหน่วยนะคะเอาเลยค่ะแค่นี้เองเห็นไหมเหมือนกับเลขการคูณของป.2 เลยไหมเหมือนกันเลย3 2 3 3 3 7 ใส่
1
1ทด2 3 1ข้อที่2เป็น ได้เท่าไหร่ลูก
5,196
เห็นไหมเวลาคูณเอาจุดออกเราได้แล้วแต่เวลาตอบนับจุดรวมนับจุดรวมทำอย่างไร3มีทศนิยมไหมนักเรียน ไม่มีรวมแล้วทั้งสองคือทั้งตัวตั้งและตัวคูณรวมแล้วได้เท่ากับกี่ตำแหน่ง นักเรียนก็นับไป3ตำแหน่งแล้วใส่ 5,196 ได้เท่ากับ
5.196
5.196 แค่นี้เองแล้วก็ตอบง่ายไหม
ง่ายครับ
ไหนใครยังบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ควรยกมือ โอ้โหเข้าใจหมดเลยเดี๋ยวถามเดี่ยวได้เลยนะคะลองดูใหม่7คูณ 0.365 อะไรคือตัวตั้ง อะไรคือตัวคูณ
0.365
เราบอกที่เวลาคูณ
เอาจุดออกเวลา
ดีมากเวลาคูณเอาจุดออกอ่ะเอาจุดออกปั๊บมันโจทย์เปลี่ยนโจทย์ใหม่ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ7คูณด้วย
365
นักเรียนจะเอา7เป็นตัวตั้งหรือ365เป็นตัวตั้ง
365
ดีมากแสดงว่านักเรียนยังปกติอยู่นะคะเอาละค่ะ365คูณด้วย7 7 5
35
ใส่5ทด
3
7 6
42
ทดอีก3เป็น
15
ใส่
5 4
5ทด4ให้จำเลยนะให้จำแล้ว7 3ทดอีก4เป็น
21 25
ใส่ ใช้ได้ไม่หลงนะคะบางคนยังบอกใส่แล้วทดหมดแล้วเอาละค่ะเวลาคูณนำจุดออกเวลาตอบนับจุดรวมรวมทั้งหมดทั้งตัวตั้งและตัวคูณกี่ตำแหน่ง
3 ตำแหน่ง
ดังนั้น7คูณ 0.365 ได้เท่ากับ
2.555
ดีมากเก่งมากอ่ะปรบมือให้ตนเองผ่าน อ่ะเดี๋ยวลองด้านนี้ก่อนนะเอ๊ะมาอยู่ด้านใครเอ่ย อ๋ออยู่ตรงนั้นนะลองเดี่ยวบ้างนะเอาด้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปด้านนู้นบ้างอ่ะ เริ่มที่ใคร อ่ะนนทกรบอกผมเองดีมากลูก นั่นแหละ26คูณ 1.98 อะไรคือตัวตั้งยืนลูกอะไรคือตัวตั้ง
26ครับ
อะไรคือตัวคูณ
198 1.98
1.98 ถูกต้องส่งไปต่อ ทำอย่างไรครับเวลาคูณ
เอาจุดออกครับ
เอาจุดออกดังนั้นโจทย์จะเป็นเท่าไหร่คะบอกใหม่ บอกโจทย์ใหม่ค่ะจะเป็นเท่าไหร่คะ
198
เอาบอกโจทย์ใหม่ค่ะ
126 คูณ 198
26คูณ198ถูกต้องส่งใหม่ต่ออนุวัต26กับ198เอาอะไรเป็นตัวตั้ง
198ครับ
198แสดงว่าเขายังปกติดีอยู่นะ198แล้วคูณด้วย
26ครับ
26ส่งไมค์ต่อค่ะ เริ่มต้นเอาอะไรเป็นตัวคูณก่อน
6ครับ
6 6 8เห็นไหมเริ่มสูตรคูณแล้วห้ามท่องอย่างนั้นลูกไม่เอา ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย
48
48ใส่
8ทด
8ทด
4
ใส่8ทด4 6 9ไม่เอานักเรียนไม่สนุกเลยนั่งลง เวลาถามปุ๊บตอบปั๊บดูนะตอบพร้อมกันก่อน ให้ตอบแบบนี้นักเรียนอย่าไปนั่งไล่อยู่สูตรคูณอยู่ไม่เอา เริ่มต้น6 8ใส่8ทด6 9ทดอีก4เป็น58ใส่8ทด ทด5 6 1ทดอีก5เป็น เนี่ยแบบเนี้ยอย่านั่งไล่สูตรคูณอยู่เอาใหม่ ต่อไปเอาอะไรเป็นตัวคูณ 2อยู่ในหลัก มีค่า ดังนั้นนักเรียนต้องเอา20เป็นตัวคูณนักเรียนจะคูณที่2หรือคูณที่20ถ้าคูณที่2ทำอย่างไร ใส่ศูนย์ที่หลักหน่วยก่อนจะเหลือเพียง2เริ่มคูณ2 8ใส่6ทด2 9ทดอีก1เป็น19ใส่9ทด2 1ทดอีก1เป็น เห็นไหมแค่นี้เอง8บวก0ได้8บวก6ได้ ใส่4ทด9บวก1เป็น ทดอีก1เป็น ใส่1ทด3บวก1เป็น ทดอีก1เป็น เห็นไหมเยี่ยมเลยอย่างนี้นะคะดังนั้นสรุป26คูณ 1.98 ได้เท่ากับเอาตอบค่ะ ดีมากคุณครูคิดว่านักเรียนจะตอบ 51.48 นะคะ 51.48 เพราะมีทั้งหมดรวมแล้วกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนะคะเอาแล้วค่ะด้านนู้นลองเปลี่ยนใหม่บ้างด้านนู้นคิดว่าตัวเองแม่นไหมสูตรคูณแม่นอ่ะใครจะตอบส่งใหม่ไปเลยทางด้านนี้ไปยุติแค่การคูณเท่านั้นเอง ส่งไปเลยลูกอ่ะเธอก็แล้วกันนะคะ นี่แน่เหรอนี่แน่ส่งไมค์ตอบไปก่อนด้านนู้นลูก37คูณ 0.009 ตัวตั้งคือ
37
ตัวคูณคือ
0.009
เอาละค่ะส่งไมค์ต่อ การคูณเราจะใช้วิธีลัดทำอย่างไร
เอาจุดออกครับ
เอาจุดออกเอาจุดออกเลยค่ะ
39ครับ
อะไรคะ ไหน39อยู่ตรงไหน
9ครับ
อะไรคะ
9
9เอาจุดออกปั๊บโจทย์เปลี่ยนดังนั้นโจทย์ เขียนโจทย์ใหม่ค่ะ
31เอ้ย37คูณ9ครับ
37คูณ9ส่งไมค์ต่อวิการ ดูนะวิการปกติไหม37คูณด้วย9 9มีตั้งหลายตัวนะลูกมีตั้งหลายตัวเห็นไหมเยอะแยะเลยนะคะเอาอะไรเป็นตัวตั้ง
9ครับ
เอา9เป็นตัวตั้ง
37ครับ
อะไรคะ
37ครับ
37แล้วคูณด้วย
9ครับ
9นะคะเห็นไหมเกือบหลงเลยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนบอกเอา37เป็นตัวตั้งแล้วคูณด้วย9คูณด้วย9อนุวัฒน์แม่นไหมสุคูณ พอได้อ่านลองดู97
33ครับ
เก่งได้ถูกแล้ว9 7 33เอาไม้ส่งไปเลยนีเน่ค่ะ โอ้โห9 7 33แม่นมากเลย
9 7 63
ใส่3ทด
6
ใส่3ทด6 9 3ทดอีก6เป็น
27 33
33ได้เท่ากับ333ไฟยดาค่ะ เวลาคูณนำจุดออกเวลาตอบนับจุดรวมรวมแล้วกี่ตำแหน่งลูก
3ตำแหน่งค่ะ
3 ตำแหน่งดังนั้นตอบเท่ากับ
0.333
0.333 ถูกต้องอ่ะปรบมือให้ทั้งหมด บางคนเนี่ยพอไปเจอแบบนี้ปั๊บงงนะเอ๊ะเวลาตอบเขาบอก3ตำแหน่งแต่ก็มีตัวเลขอยู่3ตัวพอดีนะคะก็เลยใส่ไปเลย 3.33 เพราะอย่างไรรู้ไหมขอวิชวลนิดหนึ่ง เวลาบางคนเขานับจุดนะครูบอกไว้ก่อนนะบางคนนับจุดเนี่ยเขานับอย่างเนี้ย1 2 3 จุด เขานับอย่างนี้นะคะ1 4 2 3ครูบอกว่าใส่ทศนิยม2ตำแหน่ง1 2 จุด ถูกหรือผิดนักเรียน ผิดต้องใส่เดินไปข้างหน้า1 4 2 3ใส่ทศนิยม4ตำแหน่ง1 2 3 4 จุดถูกหรือผิด ใส่ตรงไหนคะ แต่มันไม่มีตัวเลขเลยทำอย่างไรใส่ศูนย์อย่าวิตกกังวลใส่ศูนย์ไปเลยนะคะบางคนนับเลย1 2 3ไม่มีตัวหน้าใส่ข้างหลังจุดศูนย์จบเลยผิดเลยนะคะอ่ะฝากไว้ตรงนี้นะ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมา เดี๋ยวข้อแรกไปพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะไปพร้อมกับคุณครูก่อน วิธีการทำวิธีการเขียนนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่แล้วก็เขียนคำสั่งว่าจงแสดงวิธีทำวันนี้ไม่ยากนักเรียน